ทุ่มด้วยหัวไหล่นะครับทุ่มคู่ต่อสู้ด้วยการใช้เทคนิคการทุ่มด้วยนะ
You will throw the other person by throwing them through your shoulders.
อันนี้ใช้เทคนิคการทุ่มด้วยขานะครับภาษาญี่ปุ่นเรียกฮาไลโกชินะครับ
And right now you're throwing by using the leg.
ครับในการท่าทุ่มนะครับทักษะการทุ่มจะมีหลากหลายนะครับแล้วแต่ว่านักกีฬาจะถนัดหรือมีความสามารถในท่าใดนะครับซึ่งเราได้นำมาโชว์ในท่าต่างๆนะครับ
ไปฮะ
ในหมวดการทุ่มต่างๆนะครับเมื่อกี้เราเทคนิคทุ่มด้วยหัวไหล่ไปแล้วทุ่มด้วยขาไปแล้วนะครับ
For So for Jiu-Jitsu, there are many techniques for throwing.
ท่านผู้ชมลองชมนะฮะนี่ เป็นการ
Uh, as you can see, there are, is the one that is throwing from the shoulders, and the other one is by using your leg.
เทคนิคในการทุ่มในขณะนี้ครับ
ต่อไปนะครับอันนี้คือเทคนิคใช้สะโพกในการทุ่มนะครับ
And this one is by using your hips for throwing.
นะครับจะเห็นได้ว่านะครับนักกีฬาลงสู่พื้นไม่บาดเจ็บนะครับเนื่องจากว่านักกีฬามีการฝึกฝนวิธีการลงมาอย่างถูกต้องนะครับ
As you can see that when the, uh, they are landing on the mat, they are not hurt because they have practiced the safety.